เราจะไปดูละครเรื่องใหม่กันของผู้จัดน้องพรสุดาค่ายดีวันทีวีกันนะคะเมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศบางส่วนไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาดูกันต่อค่ะผมอาถรรพ์นะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นบทประพันธ์ของคุณย่าสมสุขกัญจรึกนะคะซึ่งท่านเองก็ใช้นามปากกาในการเขียนละครเรื่องผมอาถรรพ์ว่าประดิษฐ์กัญจรึกนะคะก็คือเป็นชื่อของสามีนะคะแล้วก็ผู้กำกับก็คือพี่นุอนุวัฒน์ค่ะ ละครเรื่องนี้ก็เป็นแนวดราม่าระทึกขวัญนะคะมีนักแสดงนำมาสุรับบทเป็นกวินหนุ่มหล่อ perfect นะคะแล้วก็พรีมและนิดาค่ะคนนี้ก็รับบทเป็นมินตราสาวสุดมั่นแล้วก็เป็นการพลิกบทบาทสำคัญของสาวคนนี้นะคะน้ำตาลพิจักขณาค่ะรับบทเป็นผีครั้งแรกชื่อว่าผีเกษินีจำไว้นะคะ <laughs> ก็ เรื่องนี้คือเธอเนี่ยก็จะเป็นนางแบบที่โด่งดังแต่ว่ามาเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นวิญญาณที่ต้อง เล่ร่อนแล้วก็ตามหาเรื่องราวของตัวเองให้คนมาช่วยประมาณนั้นเนี่ยนะคะร่วมด้วยนักแสดงน้ำฝนพัชรินทร์เฟิร์สเอกพงศ์แล้วก็อีกหลายคนเลยทีเดียวนะคะมีการ fitting กันไปแล้วก่อนหน้าที่จะบวงสรวงแล้วก็มีการเปิดกล้องถ่ายทำกันไปบ้างแล้วด้วยนะคะ
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของการตามหาสาเหตุที่แท้จริงของนางแบบสาวผมสวยนะคะแล้วก็การตามล้างแค้นคนที่เป็นสาเหตุในการตายของเธอนะคะแฟนๆละครจะได้เห็นก็คือทั้งน่ากลัวด้วยคือกลัวแต่ว่าก็อยากรู้ว่าอะไรมันจะเป็นอะไรต่อไป
ในส่วนของมินตรานะคะจะเป็นตัวละครหลักในการตามหาความจริงใครเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทางพี่น้ำตาลก็คือฆ่าตัวตายนั่นเองค่ะมีการสิงด้วยก็ต้องทำกันบ้านหนักหน่อยค่ะ
รับบทหนักค่ะเพราะว่าผมหนักมาก <laughs> ไม่ใช่ อย่างของตาลเองเป็นผีเนี่ยก่อนเป็นผีเราก็ค่อนข้างจะซับซ้อนพอมาเป็นผีเราก็จะซับซ้อนขึ้นไปอีกพลิกไปพลิกมาเอ๊ะจะเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดีแล้วเรื่องนี้เนี่ยอยากให้ติดตามมากๆเลยเพราะว่าคนที่คุณคิดว่าเป็นคนดีสุดท้ายแล้วอาจจะไม่ดีแล้วคนที่ไม่ดีอาจจะดีก็ได้
ค่ะคนที่รู้หน้าไม่รู้ใจนั่นเองนะคะส่วนผู้สื่อข่าวของเราค่ะได้พูดคุยกับมาสุนะคะเพราะก่อนหน้านั้นค่ะตอนที่มาซ้อมงานบอลเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าใบ หูของมาสุเนี่ยนะคะพันพลาสเตอร์ไว้เนี่ยนะคะก็เลยสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นมาสุก็บอกว่า ไปเล่น wakeboard เนี่ยนะคะแล้วก็ตัวเนี่ยไปกระแทกกับพื้นแล้วก็หูลงไปก่อนค่ะก็เลยทำให้เยื่อแก้วหูฉีกขาดเพราะฉะนั้นก็เลยฝากเตือนคนที่ชอบเล่นกีฬา extreme ไว้นะคะว่าให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะส่วนอาการแก้วหูฉีกขาดเนี่ยตอนนี้ก็กลับมาได้ยินคือมันจะหูอื้อๆไม่ค่อยได้ยินเนี่ยนะคะก็ ดีขึ้นประมาณ 90% แล้วนะคะ
เล่น wakeboard นะครับเป็นคล้ายๆสกีน้ำครับแล้วเราก็พลาดสะดุดแล้วเราก็คว่ำโดยที่ หูลงนะฮะก็ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกัน <laughs> ช่วงไปซ้อมบอลก็เลยแบบเอาเทปเอาพลาสเตอร์ปิดไว้ตอนแรกคิดอยู่แล้วเฮ้ยสงสัยจะอดเตะบอลช่องหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามันเหงื่อเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็ได้ใช้สำลีอุดไว้หูมันจะวิ่งทั้งวันเลยครับจริงถ้าเป็นโดนวันแรกๆนี่แทบหูข้างหนึ่งอะครับแทบจะไม่ได้ยินเลยคือเป็นวิ่งไปเลยแต่ว่า แล้วก็เลยเฮ้ยจริงๆร่างกายเราก็ถ้าเราพักผ่อนอะไรเงี้ยดีๆก็ร่างกายมันเยียวยาได้รักษาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับตอนนี้ก็กลับมาได้ยินประมาณ 90% แล้วก็ต้องฝากด้วยเห็นจริงๆไม่ใช่แค่กีฬา wakeboard อย่างเดียวเดี๋ยวนี้เห็นคนไปดำน้ำไป diving กันเยอะอะไรเงี้ยก็ต้องระวังครับจริงเกิดได้กับทุกคนเลยต้องระวัง
มีหน้านะคะ เจอหน้ามาสุเรียกไม่ค่อยได้ยิน
อย่างนี้ต้องเข้าไปกระซิบใกล้ๆที่หูนะคะ
ถือว่าเป็นโอกาสดีแต่ตอนนี้เขาหาย
เขาหายแล้วเหรอคะอ้าว
ค่ะ